ลุงขอเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุมากกว่า 15 ปีขึ้นไป อาจจะมีคำพูดที่ไม่เหมาะสม ใครที่อายุต่ำกว่า 15 ปี ควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
เดี๋ยวตันก็แฟดให้
มาเลย เดี๋ยวบอม
แป๊บหน่อยนะ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเช็คขวากันสมกบีวีตลาดให้หน่อยได้ปะ ตรงเดี๋ยวตันซ้ายให้พี่มิกเหยียบหน่อยเหยียบ
มิดออกมิดออก
ไปซ้ายขวาครับ เลือดมันดูเลือด
บาสจะไปสู้มันมันดูเลือด
เข้าปะแฟดนะ
เข้า
แฟด ไอ้อยู่นี่อยู่ในสมกในสมกไป อีกตัวนึงมาอีกตัวนึงมา ตาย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  รอเดี๋ยวแฟดให้พี่มิกเดี๋ยวแฟดเดี๋ยวแฟดแฟดเดี๋ยวแฟดเลยออก
สวย
ตัวอีกตัวหลังใช้หลังใช้ตัวนึงหลังใช้ตัวนึง
One enemy remaining.
เฮ้ย double door double door ตุ๋ย มันดูด double door
Blocking sight.
สวย
ถ้าเรา combo แฟดกันมันจะหลบแฟดเราไม่ได้เว้ยพี่
ใช่แต่บาสต้องแฟดก่อนเว้ย
ใช่
ตามสูตรนะ
ใช่ต้องแฟดก่อนพี่ตะแก ถ้ามึงจะทำเลย
เออ บาสรู้สึกว่า input เยอะ เริ่มรู้สึกยัง
ปากเลย ถ้าพูดว่าแฟดรอบแรกก็แฟดไปเลยจบละไอสัตว์พูดว่าแฟดแฟดแฟด ติดมาจากโอวัตไง ติดเป็นคนพูดมากอยู่แล้วด้วย
อะไรนะมาไปไหน
ปกติเป็นคนพูดมากอยู่แล้วไป double door เหมือนเดิมอ่ะมันสู้เราไม่ได้หรอก
วินเมื่อกี้บาสไม่พูดเลยนะ
ปากกันเลย
ระวังบี
แต่ตันซ้ายใกล้พี่มิกรอจอหน่อย
โอเค
ตันแฟด
ลูกซอง
ตัดคือละเดินเลยเก็บแฟดเดินหน่อยพี่
บอมเอาบอมก่อน แล้วก็เข้าซีไปเลย เย้
วาง double door ตุ๋ยพี่
แป๊บนึงนะติดน้ำแข็งไม่มีรองเท้าไม่มีรองเท้าสเก็ต
ฝั่งตุ๋ยคนนึง
วางลองให้วางลองให้
ฝั่งตุ๋ยหน่อยพี่คนนึง
Spike planted.
ไปอะฮะ
หลังตุยตัวหนึ่ง
เอ๋
One enemy remaining.
ในไซส์
อีกตัวเดียวนะบาส
หลังไซส์มัน
อีกตัวเดียวบาส
เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้ว
บาสว่าได้แรงเยอะเลยเอส
อุ้ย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 
เขาแจกความไม่ต้อง
Breach.
อะไร
ไอ้อะพี่แพนทอมอะเดี๋ยวเคิร์ด
ของพี่บัส
เอาไม่ใช่พี่
พี่บัสซื้อบูลด็อกแล้ว
พี่ใช้บูลด็อกตั้งแต่ที่แล้ว
อ๋อของน็อตของน็อต
แล้วนี่ปืน
ปืนก็ไม่สวย
พี่เราตีบีได้ปะผมมันตีเข้าบีกลางอะแล้วก็สโมกซ้ายขวาแล้วก็วอลทางหนึ่งแล้วเอาออกมาเล่นวินโดว์ตีบีไวอะ ได้ปะ
แต่ยังไงหน้าใหม่
สโมกซ้ายขวาตรงบีใช่ปะพี่การล็อกหลังไว้คนหนึ่ง
อ่าบีมา
แล้วก็วอลเข้าไปวางให้วินโดว์ แล้วก็ออกมาให้หมด
ไอ้น็อต
ได้
น็อตอยู่ไหมเนี่ย
ไอ้น็อต
โอเคต้องรอตัวสโมก
ไม่อยู่
วางดัน
เดี๋ยวไอ้ล็อกจาก A ให้
เฮ้ยเราไม่เห็นเราไม่เห็น
ตาย แปดช่วย
เหมือนกันมันตายแล้ว
ขวา
ไอ้ Cypher มา Cypher มาหลัง
เปิดลง
ปิกหลังมา หลังให้อยู่
ไอ้น็อตกำลังจะตายภายใน 3ไอ้น็อต
น็อตข้างหน้ามี
Cypher ขวา
ข้างหน้ามี
มีปืนนะใน
เชี่ยมันยังอยู่ข้างบน
One enemy remaining.
ท้ายอยู่บี
โยนปืนไว้ให้แล้วไงจะใช้ปืนพกทำไมอ่ะ ตัวไง
ไอสัตว์มาแล้วยิง2เลยนะ
แผนกูพังหมดเลย
ไม่ทันเลยวะ
น็อตพี่น็อตเอาใหม่เอาใหม่ สมก
ครับโทษทีครับ
เอาแผนเดิมอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาดรอปไหม
เอามิดอะซ้ายขวาแล้วผมเอาตีเคลียร์ site ตรงกลางแล้วก็ออกมาแล้วก็กันหลังไว้หน่อย
โอเคครับ ได้ได้ได้
ได้เลย
drop ปืนให้ใช้ปืนพกก็มา
คุณเจมส์เขาก็ตีม
ขอบคุณนะครับ
ขอช่องหน่อยขอช่องหน่อย
อ่า
โอ้โห
ปิ๊กต้องเป็นคนเดินเปิดแทนบานะ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเดินเปิดให้
ต้องให้เฉดแล้วเข้าไปวอลแล้ววาง
ฝากบอมแล้วกัน
ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ให้ได้อะ
ได้
ก็ขอ smoke ซ้ายขวานะอย่าเพิ่ง smoke ไวนะรอเพื่อนถึงก่อน
ให้ไอวางตรงไหนอะหน้าซ้ายหรือหน้าขวา
ทางไหนก็ได้พี่แล้วแต่เลย
ที่วางได้อะ
มองแล้วครับ
ฟังได้
ได้ได้
ไม่ใช่พี่มิดซ้ายขวาดิไม่เป็นไรต้องติดละ
อ๋อมีซ้ายขวา
วอลทางหนึ่งเลยพี่วอลทางหนึ่งพี่แฟด
เฮ้ย
โอเคกูโดนทะลุสโมก
เม็ดเดียวว่ะ
ไป
มีบี ปรับสีได้ปะ
ได้กับซีได้
One enemy remaining.
ไม่รู้ตุ๋ยหรือเปล่านะ
ระวังลองเลยอ่ะ ได้ใช่
เจ้าตุ๋ย ตลอด
ไซเฟอร์ชอบตุ๋ย เอออยู่กลางฮะอยู่ดี
ดอท ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เก็บปืนเราแน่เลย
อืม
Damn right we're crushing it.
I need a drop.
ครับ
มาแบบ
เดี๋ยวบัสตี A Cypher มันอยู่ A ใช่ป่ะเดี๋ยวบัสทำเสียงเล่นกับ A ให้พี่มิกอยากเปิดไหนพี่สั่งทีหลังเลยแต่เดี๋ยวขอหาข้อมูลจาก A ก่อน <coughs> ถ้า Cypher ไม่อยู่ A เดี๋ยวมารวมตี A ถ้ามันอยู่ A พี่ไปทำทางอื่น
เดี๋ยวสมมติ
พี่น็อตมาล็อกให้ก่อน
ไปเลยนะทางนั้น
มาล็อกให้ก่อนพี่
โอเคโอเค
ก็ไปทำวะพี่น็อต warp ไปได้ปะ warp ไปทำได้ปะเดี๋ยวบัสล็อกให้
ได้
warp ไปเล่นก่อนไอ้เหี้ย Cypher
Blocking sight.
ตายแล้วนะ มาทำทางอื่นให้ ขอข่าวด้วยนะพี่
ได้ได้ได้ มัน trap ไว้
อะไร double door
เศษอยู่ C
บีเลยนะ
เหงาเลย
ก็ไปทำเองกัน
Got the spike.
มีอีกตัวหนึ่งครับ A เอ้ยมันอยู่ A สองตัวละมีโอเมนกับ หมอ มี trap นะบาสเพราะว่าพี่ warp ข้ามไป
ตัดถึงก่อนอะ พร้อมแล้วบอกพี่
ครับผม เดี๋ยวเช็คแป๊บ พร้อมแล้วครับ
Blocking sight.
ไอ้เชี่ยโดดไม่ถึงเหรอวะ
What's this?
มันอยู่นะ
Fire in the hole!
Last player
พี่ยิงไม่ตาย
โอ้โห
อาจจะรักไก่ไปยิงตอนมันทำสูตรซะหน่อยสัตว์เอ้ย
เออ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
62ได้6ฟางพี่คุ้มอยู่
น้องเจน คาริโอลิน่าไปดูได้นะ warp ในช่องพี่แว่นนะ
เพื่อนไม่ว่าป่ะวันที่11
มีแต่คนถามว่าเสียงเด็กผู้ชายคนนี้นี่ใคร
เอ้ย อะไรเนี่ย เสียงเด็กขนาดนั้นเลยเหรอ
เด็กผู้ชาย
ป๊อปเดินมันดอใช่ปะแฟดเข้าเอากระทืบมันปะแล้วก็
น่า
เออ
Do it again.
Right there.
ตอนบัสต้องการ smoke ซีวีแล้วก็ตรงซีเนี่ยตอนพวกบาสเข้าอ่ะรอพวกบาสเข้าก่อน เก็บบอมตามมาหน่อยพี่คนนึงเดี๋ยวบาสกับพี่เปิดให้
เก็บให้
พี่ไปลองเลยพี่ไปลองเลย
Spike.
รอ slow หมดมา slow อยู่พี่ใจเย็น
Cypher A
สโลหมดแล้วเอาเลยนะเดี๋ยวสองแฟด
ได้ slow ต้องรอ smoke ด้วยพี่
เออ มัน
มัน
รอ smoke ด้วย
ไป
ได้ก็ต้องทำสิพร้อมนะหนึ่งสองสามแฟด ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา ได้อีกนะ
ฝั่งซ้ายตัวหนึ่ง
Last player standing.
ไปเอ๋เลย
ตาเอ
ไม่ต้องทำหรอกวัดจริง ต้องกันชาร์จวิ่งยิงว่ะ เพราะว่าตอนเซตแผลเขาดันมาเราตายมันก็เซตไม่ได้อยู่ดี
ขอพกได้นะ ขอพกได้
เอาปก
เอามา
นี่เลยเอาพกใหญ่
แต่ด้วย
ได้อีกคนนึง
เซตไวเลยบาสเรารอไม่ได้เว้ยเขาดันทางอื่น คือถ้าเราจะเซตเราต้องไปกัน
ไอ้ไวปะล่ะวัดมีสูตรตันอยู่อะ
ไปดิ
ตันลงให้แล้วพวกพี่ต้องเดินอะ แต่ระวังช็อตปาดนะ
เจโนวา00ขอบคุณมากครับ
รอตันแล้วทำนะ
ขอบคุณมากครับอโล5 X
พี่ทำเอไวกัน
ไป
ได้
ตันบาตัน เดินเลยเดินเลยเดินเลยวิ่ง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  ไปลองได้ปะโอเคอัดแฟดนะพี่มิก แฟด ต่อ
โห
เด็กซ้ายตัวหนึ่ง ซ้ายสองตัว
ลบ110เศษ
Last player standing.
Oh my god มัชเมลโล่ขอบคุณมากครับ 24 เดือน
จริงแล้ว ต้องพี่บาสต้องเป็นคนแรกถ้าจะมีแรก
We got this.
เพราะว่าคนอื่นจะติดน้ำแข็งแต่พี่บาสจะไม่ติด มีคนเดียวเท่านั้นที่ไปได้
ไม่ติดพี่เดินเดินไปเฉยๆเลยอะนะ
ใช่คือถ้าพี่โดน
skill skill เคลียร์
เมื่อกี้คือเราเซตไง ถ้าเราเซตปุ๊บอะเขาน้ำแข็งดักอะเราจะไปไม่ได้ แต่พี่บาสไปได้
อ่าฮะ
คนอื่นไปไม่ได้ ซึ่งเวลาเขาน้ำแข็งมือเขาจะถืออย่างอื่นอยู่ เขาจะยังไม่ถือปืนอะพี่บาสจะยิงฟรีช็อตนั้นอะนะ
เขาชอบวัดใช่ปะ
เออ
วัดวัดให้เรามีเลส
ติดชาร์จ
เฮ้ย
เจ็บมากเจ็บมาก หน้าโคตรเจ็บเลย
เชี่ย
หัวแตกทะลุแพง
ว้า ไอ้น็อต
เอาแล้วมึงยิงกูได้เหรอ
ไอ้น็อต
โมัน
เอา
มันไม่อยู่
เพราะว่าสโมกยังไม่หมดก็เลยจะชุบ
Last player standing.
โอ้โห
เอาใหม่
กลางดีกว่า ถ้ามันพีคทุกตาเลยเลยนะ
Drop. Thank you.
จะซื้อให้ Thank you. ค่าซีแป๊บ
เดี๋ยวผมตันไอ้นี่ให้อ่ะตันทางซ้ายอ่ะมีใครรอปาดได้ปะ ไปตันขวาดีกว่า รอปาดตรงนี้หน่อยปาดขวา
ได้ได้ได้ เลน่าชอบพีขวา
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะตันมันให้ รอถึงแล้วบอก
โอเมน
พี่
โอเมน double door
โอ้ยังไม่โดน
อุ้ยมันออกมา
เออมันโอนไป B เยอะ
Last player standing.
สองข่าวนั้นอ่ะ
Flawless.
แม่งลำใหญ่เลยไอสัตว์เลน่า
เรา เอาปืนทุกกระบอกอะไปจ่อ C กัน
You know, from the front.
ซื้อเอาแบบวินน่ามีเงินอะซื้อแค่วินน่ามีเงินพอ
โอเค
วินนี้เราไม่ต้องเต็มเขาจะมีตัวปาดมาดูว่าเราอยู่หรือเปล่าคนหนึ่งทุกรอบเราลุมยิงฟรี อย่าปล่อยเสียงนะย่องไปนะ
บัส
ก็ทางนั้นอะครับพี่
ไม่ต้องตันมาไม่ต้องทำอะไรเลยนะอันเนี้ยคือแบบย่องไปแล้วก็ยืนรอเลยเขาจะปาดมาดูว่าเราอยู่หรือเปล่า
ได้
ได้
ทางไหนใช่ปะ
ยิงก่อนยิงฟรีก่อน
ใช่มันมีตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่มาตลอดไปพร้อมกันหนึ่งสองไป
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากหลังใช้โคตรเจ็บ
โอ้อันติกู
วางหน่อยวางหน่อย
ขับไปให้หลังตุ๋ยมาอย่างไวเลย
Player standing.
เดียว
เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้ว
แล้วพี่สวยแล้วได้ทั้งสไนได้ทั้งอะไรเยอะแยะเลย
คือกดอันติทีไรตายตลอดมันเป็นคำสาป
ที่ตอนนี้เขาเอาเลน่ากันมิดคนเดียวเว้ยแล้วเลน่าไม่ออกมาทุกตาเลย
อ้าวซีก็ออกมาทุกตา
ตีสองตัว
ตอนนี้นะเขาออกมาทุกตาทุกทาง ยกเว้น A เขาจะไม่ออกก็สิ่งที่ทำก็คือง่ายสุดน่าจะรอยิงเขาให้ตาย เขาออกมาแบบโดยที่ไม่มีอะไรเลยนะ
เขาแม่นมากเลยอ่ะ
แต่เราลุมไง
เราลุมพี่เราลุมเลย
เราเน้นเยอะไงไม่เน้นแม่น
ไปด้วย
เราต้องลุมเขาละ
ออกมาดิ
แม่นนักเหรอไอ้เหี้ยไป
เข้าเลย
มองขวาให้
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แพนให้วิดีโอพี่แพนให้วิดีโอ
Enemy spotted.
ได้วิดีโอแล้วรอคนอื่นเล่นข้างนอก พี่มิกกลับไปวิดีโอได้ปะเดี๋ยวต้องมีตัวตุ๋ยแน่เลย ไซเฟอร์
เลนไม่อยากเอ
อยู่สองตัวเลยสองตัวเลยเอเชื่อเมย์
แต่ผมแฟดนะค่อยปาด
One enemy remaining.
เฮ้ยทะลุ
Blocking sight.
Op ตัวเดียว op ตัวเดียว
โหดเกิน
แนบเหมือนเท่อะพี่มิก
ใจกูหายเลยไอสัตว์เอ้ยยิงทะลุสองว้าว
Last round before the switch.
We lose everything after this. Spend it.
ก็มีเลสปะ
จนใช่ไหม
เฮ้ย request มามีสอง
แล้วเข้าเลย
มี2,600
จะซีเหรออยากรัด B อ่ะอยากรัด B มากเลย
ก็ได้อ่ะ B แล้วเข้าเลยอ่ะ
ขอ B ซ้ายขวาได้ป่ะเดี๋ยวเคลียร์ตีให้เดี๋ยวเคลียร์ตีตรงกลางให้
โอเค
เอาฝากนะ
ได้มาทำหน่อย
มีชุบ
ถ้าระวังเขาปาดแล้วพี่
ครับ
ปาดให้ก่อน
เฮ้ย
มาให้2 เม็ดหัว
เขาโหดมาก
เอาไง
เซนเหรอยิงไม่เซนเหรอ
นะครับพี่วัด
อุ้ย
ตายแล้วบอสตายไอ้สัตว์
ตายแล้วพี่เราชนะแล้ว
15 วิมี smoke
You will not. Healer down.
อ้าวหวานเจี๊ยบ
ตัวนึง
ไอ้ตัวหนึ่งโอ้โห reload
ดับเบิลดอตัวนึง
มายังอ่ะ
เราต้องเล่นนิดนึงว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลอง
สวย
สองเลย double door กับ B
Last player standing.
Double door
I know exactly where you are.
โอ้โห
ถ้าเล่นให้เพื่อน
เล่นแล้วอ่ะเพราะว่าเพื่อนเปิดตำแหน่งวางบอมเสร็จแล้วใช่ป่ะแล้วมันเหลือ3คนเราเหลือ2ถ้าเพื่อนตายเมื่อกี้ก็คือแพ้เลยเนี่ยแบบเมื่อกี้ทำอะไรไม่ได้แล้วเพื่อนตายก็ไม่มีตัวรอดแล้ว
Switching sides.
มันเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้คุมบอมอ่ะมันคือตำแหน่งลักไก่แต่ตำแหน่งลักไก่จะเล่นไม่ได้ถ้าเพื่อนตายแล้ว
เกือบฆ่าได้ซ้
ยิงไม่ได้เลย
ผมขอดูซีลองได้ไหมพี่
ำได้เลยครับ no problem
นี่ให้พี่ถ้าบีมาเข้าเยอะเราปล่อยบี retake ได้นะ
ได้ได้ได้
เราไม่ต้องห่วงขนาดนั้นอะเราห่วง A กับ C ไว้ปัตตันเช็คข่าว C ลองให้
Take out Cypher's tools.
Window
A ตัว
ยก A หน่อยพี่ยก A หน่อยวอลทิ้งไปเลยก็ได้ Cypher อยู่ C long
โอ้โดนเม็ดเดียว
ก็ยังพี่มิก
ตัวเดียวมาตัวเดียว
ด้วยสองตัว
สองตัว
ลายไปสอง
Blocking sight.
โหลบ130
เอวัง
มันปิดน้ำแข็งไว้บนครับ
Spike planted.
รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมแฟดให้รอแป๊บนึงผมแฟด
ซ้ายซ้ายซ้ายในซ้ายตัวหนึ่งลองตัว
Cypher
สวยครับ
One enemy remaining.
ช็อตครับลัส
สั้นสั้น
สั้นสั้นสั้น
ถือปืนไว้
เอ้าเหี้ยกดผิด กดเลขอะไรกู
ขวาบัสรอได้บัสรอได้
สวยครับ
ไอสัตว์กูนี่ Counter Strike กด E เลยเย็ดแม่พุ่ง
คือเพื่อนเราแก้อยู่ใช่ปะปล่อยให้เขาไปยิงตัวแก้เลยเว้ยเราบาสยิงฟรีถ้าเมื่อกี้บาสปาดไปสมมติเล่นๆนะบาสปาดไปมันทำมายิงหัวบาสแตกเป็นตัวนะแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้พี่บาสแก้แล้วมันขึ้นมายิงพี่บาสบาสก็ยิงฟรี
เอานี่ไปก่อน
ลกลากเลย
กด
เอาโค้ดทำไมอะเราชนะ
อยากเล่นออฟ
ไม่เอาไม่ซื้อโค้ด
ให้บัตดอกไปให้ข้างหลังพี่อยากเห็นปะ
อ๋อเอาโค้ดมาให้ไหนวะไม่เอา
หลังอะโอเค
เย็นครับ ขอร้องอย่าตัดคลิป
จะเล่นเนียนนะ
ผมสมมติให้พี่บาสเล่นนะ
อุ้ยอุ้ยเดินมาตัวหนึ่งเลสเดิน double door มาสวยสวยสวยโฮไว้สองตัว
พี่บาส
สัตว์สองตัว
ตัวท้ายตัวท้าย
แต๋วแตกเลยไอ้เหี้ย
ก็ออฟลูกซอง
แม่งพุ่งมั่วไอ้เหี้ยพุ่งไปหันหลังยิง
ถ้าเราไม่อัพปืนอ่ะเราต้องตายว่าเราจะเล่นใกล้แล้วก็เล่นแล้วก็สีบหน่อยได้ป่ะพี่ไปเนี่ย
ดันกลางไหมล่ะ
ดันกลางเหรอ
เอาปะล่ะผมมีอันติ
ไวอยู่
ลองดูก็ได้ลองดูก็ได้คือไม่มีอันติไม่ค่อยอยากเชียร์แต่ว่า
ใช่ใช่มัน
เอาเลยอยากลองก็ได้
มาช่วยกันยิงหน่อย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวแฟดให้เดี๋ยวแฟด
พี่เราต้องอยู่ที่หลัง
ให้น็อตออกก่อนได้ป่ะพอน็อตปืน
ใช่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 
พี่ออกก่อนหรือว่าหลังวะ
เจ็บทุกตัวเลย101 101เจ็บทุกตัว
สวย
พร้อมกับ
Last player standing.
โอ้ไม่น่าเลย
เฮ้ยเอายังอีสัตว์อีกตัวนึง โอ้ดีใจเกอร์ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตัวนั้นเลือดเต็ม
อะไรพี่มัน อันเนี้ยแม่งจนจัดเลย
เออไม่เป็นไรถือว่าลองดันแล้วกันแต่จริงๆอ่ะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่น่าจะ work เพราะว่าเราไม่มี ulti ไว้ เราดันโดยที่เราใช้ปืนที่ด้อยกว่าไปดันอ่ะมันจะแบบ มันจะสู้ยากนิดนึง
โอ้ยเมื่อกี้ทำเมนติมิกนะ
คือ ulti ใครก็ได้อ่ะ
ก็คนหนึ่งขอเป็น ulti อ่ะ
เมื่อกี้ไม่มีลูกเล่นเลยอ่ะไปแบบ ยิงอ่ะยิงอย่างเดียวอ่ะ แต่สวยแล้ว
แล้วพี่เขาจนตอนเนี้ยเราแค่เล่น safe ๆหน่อย
สะใจเกอร์เลย
เออสายใจเกอร์
สะใจ
ใจ
น้องขอ smoke C long ลูกหนึ่ง
ได้พี่ ได้เลยครับ
แล้วมันดอมี
ไม่รู้ป่ะไม่รู้
อย่างนี้ลึกไปพี่แม่งเดินเข้ามาเนียนได้
อ๋อ
เอาฮิวเดี๋ยวผมไปเอาฮิว เอาฮิวหน่อยครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวมันดอใกล้ เดี๋ยวมันดอเดิน
ครับ
อ้าวโดนโอเมน warp ว่ะ
เข้ามาแล้วเหรอ
เออคนเดียวเพราะว่ามัน warp ไงไม่ได้ยินเสียง เดาเลย
มาเขาใช้กล้องอยู่ปะ
ใช้กล้องอยู่กลางอ่ะ
เอาเอแล้ว
ทางนั้น A แล้วทางนั้น A แล้วทางนั้น A แล้ว
เฮ้ย
warp
ข้างบน
เช็คเค
ไซเฟอร์น่าจะอยู่กลาง
Spike planted.
อ๋อ Heaven -70ครับ
Last player standing.
เฮ้ยหลังเข้าพี่
Flawless.
เฮ้ยเอ้ย
บัคคุม A 2
คุม A 2ตอนเริ่มบาสมันเป็นวิธีการเล่นแบบ เราดูว่า A มาไหม A ไม่มาเงียบแล้วก็ถอย ส่วนมาก
ฮาร์ปฮาร์ปนะ
เดี๋ยวดัน A นะรอบนี้
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
พี่พีคพี่พีค double door นัดเดียวพอ
ไปยัดตรงนี้ครับ
ถ้ามีดึงนิดนึงนะพี่มิกบัสจะเล่นแต่อะไรพวกนี้นะ
ถ้าได้ปืนค่อยถอย ถ้าไม่ได้ปืนเราเดินยาวเลย
เนียนเนียนไป
warp
ว่ามา
ตัวหนึ่งค่ะ
แบบนี้นะ
warp มายาวอ่ะ อะไร
เฮ้ย double door ตัวนึง
มันปาดเหมือนรู้อะ
warp มายาวเฉยอะไรวะเนี่ย
Last player standing. Flawless.
warp ยาวทำไมวะทำไมมันไม่ warp short วะ
รู้มันรู้ว่า warp ไปมันจะ warp short ทำไมอะ warp short ก็ตายดิ
We get a pick. We move in.
ไม่งั้นได้แม่งฟรีเลยล่ะแบบรอปาดเลย
warp มายาว อะไรวะเนี่ย ว้ามาตรงซอกยาวอ่ะบาสเออ
แหมมาแค่ไหนได้ปะ
เฮียอย่างล้
ดีว่ามันสุดดิ อยากให้มันรู้ว่าบัสอยู่เนี่ย
ำเออ
ตันไปเลยละ
เออตันเลยกันนะ
Let's take at least one down with us.
Window ตัวหนึ่ง
พี่ได้ซีพี่ได้ซี
ดักเราอยู่พี่มิกมันดัก
เช็คกับบัดดอพี่ เช็ค กับบัดดอเข้า
เข้าบีบละ
พี่บาสเคลียร์มาเลย
bomb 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 bomb
โอ้โหเชี่ย
Cypher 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 A
แตก bomb drop แล้ว bomb drop แล้ว
bomb drop bomb เอ้ย
C กับ A ครับเขาแยกกันสองตัว bomb drop อยู่ที่บ้าน C ตัว A ตัว
C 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 C
Last player standing. One enemy remaining.
แต่ตัวท้าย
ตัวท้าย-64
เอ้ย
มันสี่ขวบ
มันยังไม่ถึงเลยบาส
สวัสดีครับหมอย้อยขอบคุณครับผม
มันยิงมาก่อนที่มันจะลอยขึ้น
Show me where to go.
อ๋อ
เรามี3 ulti
เล่น A ลึกดีกว่าไม่ต้องดูก็ได้วะรอบเนี้ยไม่ต้องเลยปล่อยเลย
ปล่อยนะ
เออปล่อยเลย
โยกเลย
warp มา A นะ แค่โอเมนคนเดียวหุ่นเช็ค A warp อีกครั้งหนึ่ง โอ้140ตัวเดียว เลือดเหลือ10อ่ะ
โอ้โห
เข้าไปแล้ว
A A A เข้า A
กลางไม่มีแล้วใช่ปะ
Spike planted.
โอ้โห timing
Last player standing. Long. Match point.
Sage, the life you give.
เอาไว้วินท้ายกับจนๆของเรา
Wonder where it's taken
เต็มที่เต็มที่
หลายรอบแล้ว เอาเลย
เอาพี่บาแตก
พี่บาสนะพี่ชายตอนนี้นี่ขึ้น Diamond 3เลยนะ
ครับ <laughs> Diamond 3เลยเหรอ
เออแบก
เออฝั่งนู้นเขาแรงเยอะกว่า
แต่ถ้าน็อตแพ้นี่น็อตตกมา Diamond 1เลยนะตอนเนี้ย
ป๊อปไหนวะ
หลังบ้านเรา
ดี
มาดิ
เป็นคนยังไงนะ
เข้าซีไปแล้วนะตัว
A2
โอเมน
หน้าคนครับตอนนี้
เฮ้ย
Give me those back.
โอ้โหมันอยู่ double door
ดูสุบัสเหลือที่8
ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่โคตรเหี้ยเลย
ใช่ดิบาสมันใช่ดิ
Spike planted.
ไม่ได้ไปอยู่พี่มิกรอแป๊บนึงตันลึกตันลึกแล้วเดิน
ลึกลึกลึก
ตัน
Last player standing.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้ำล้ำล้ำ
One enemy remaining.
เหี้ยบัตชิปมานะเว้ยพี่มิก
Win.
บัตชิปมาจากมิดอะบัตชิปมาอย่างเงี้ยแล้วแม่งบายอยู่ตรงเนี้ยน้องออกมาปาดวัด
อย่างนั้นแหละบาสอย่างนั้นแหละ